ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผมเนาะเอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องไปตามต่อแนวทาง ปู่507ครับผม หรือว่าปู่ลึกลับเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมา 14 แตกเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับงวดนี้นิมิตฝันแล้วพี่น้องเด้อ อย่าพลาดครับผมเนาะเลขน้อยชุดเด้อพี่น้องเข้าสู่งวดพร้อมเนาะเอาไปรับชมรับฟังนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปฟัง ปู่ลึกลับเพิ่นสินิมิตจังไดสำหรับงวดนี้ครับผมเป็นงาน
เป็นงานว่าซั่น เป็นงานไปสามองค์คือเขา
พระ
ไปในวัดนั่น วัดป่าจังซี่ล่ะไป
ครับผม
สามองค์คือเก่าวัดก็วัดเก่าๆดอก
อืม
นี่ป่าก็เรียกว่า อันนั้นอีกผู้หนึงว่านอนคืนว่าซั่น เฮ้ย
อืม
นอนบ่ได้ นอนจังได๋เขาพรรษาแล้วไปนอนค้างคืนได้จังได๋ซั่นดอก
เขาวัดจ้าจะเป็น นอนต่างถิ่นได้บ่ติ
ไปนำกันสามองค์คือเก่า
ครับผม
ก็สามองค์พระสามองค์ นี่ล่ะก็เลย เรียกนี่สงสัยเขาเหลืออีกแล้วเด้อว่ะ
อืมมีสามอีกแล้วไปสามองค์อีกแล้ว
สามองค์อีก
หลุมกับสามหลุม
หลุมก็สามหลุม
<laughs> เออ
เมื่อคืนนี่ก็ฝันพระสามองค์
ครับผม
แล้วก็เมื่อก่อนก็ฝันพระสามองค์อีก
อืม
เพิ่นสิย้ำก็สิว่าเรียกเขาแต่ว่าเป็นงานที่บัดนี้คืนเมื่อคืนนี่
อ่ะ เป็นงาน
เป็นงานในวัด
อืม
โอ้
เป็นงานบุญงานหยังสิบ่ปัว
วัด เนี่ยเป็นงานพวกงานบุญก็เจ้าคนก็หลายในวัดหั่นน่ะ
ก็คือว่าเข้าไปร่วมงานเพิ่น
ญาติโยมก็หลายว่านี่พระองค์หนึงวัด
อื ม
เฮ้ยเฮานอนอยู่นี่ซะก่อนว่าซั่น
อ่า
ว่าปู่เลยว่าห้วยนอนบ่ได้มัน <laughs> เข้าพรรษาสิไปนอนจังได
เข้าพรรษา ครับผม อืม
นอนค้างคืนบ่ได้ได้ว่าเข้าพรรษาซั่นดอก ว่านี่ก็เลย
อืม
นี่ล่ะก็เลยหูเมีย
ครับผม
ขึ้นว่า สามนี่ต้องมีแท้แน่นอน
มีแท้ เพราะว่า อืม
ก็คิดว่าคันบ่แม่น37กับ38นี่ล่ะ037 038อยู่ประมาณนี้คันเลข3ตัวว่า คันเพราะว่าเพิ่นว่าตัวนี้เด้
อืม อ่า
นี่สามหลุมนี่
ครับ
ปลูกหยังก็ขึ้นจังซี่นะคันขึ้นไปนี่ปุ๊บเฮาเอาเกียรใส่เลยจังซี่นะ
อืม เอา
เป็นหลักร้อยจังซี่นะเพราะว่าตัวนี้มันซักลงมาล่างแล้วเด้
อืม อืม
เห็นบ่
ครับ
บาดนี้เฮาก็เพราะว่าศูนย์ตัวนี้มาอยู่ตัวนี้แล้ว
อื
วันนี้เฮาเอาเกียรเป็นหลักร้อยหรือแปดเป็นหลักร้อยจังซี่นะเอาแปดตัว
ม อืม
แต่ว่าต้องฟังให้ดี เพราะว่ามันสิเป็นคืองวดเมื่อกี้นี่เห็นบ่งวดเมื่อกี้นี่เพิ่นก็บอกว่า481
ปูขออนุญาตเอาลงมาได้บ่เหรอ
เด้
ป้ายนี่
ได้
เดี๋ยวผมจะจัดดอกปู
อันนี้มาตั้งเส้นกัน นี่ตั้งเส้น
เพราะว่าย่าน FC เพิ่นอันนั้นเพราะว่า
มันจะบ่เห็นหู
อาจจะบ่เห็นนะ
นี่ตั้งเส้น
ผมเอาน้ำมาแล้วก็ตั้งไว้ดอกปูก็นั่งหมด
นี่ ตั้ง
โอ้
นะ
มันสิขึ้นมันสิลงแบบใดเจ้
เพราะว่า
พระก็สิบ่น้ำเจ็ดบ่คือจังได๋ปูคือสิน้ำเก่าคือสิตัวเก่า
เจ็ด บ่พระบ่เก่าพระนี่บ่
ฮะ
ฮะ
ตัวว่าหันมาไหมอีหยังก่อ
ตัว073บ่
<laughs> จังไง สิว่าบ่น่ะนะ
กับบ่แน่ กับบ่แน่คือกัน
เอาพี่น้องจะได้เห็น เนาะ เดี๋ยว ครับผม ขอจับสถานที่จะได้เห็น นะพี่น้อง นี่สิมา คาดว่า อันนั้นไหมปู ตัวเก่าสิมาบอกนี่จังใด
จักแล้ว กับบ่แน่ เห็นบ่
ครับผม เห็นบ่พี่น้อง นะเขาไก่ก็บ่ได้
<laughs>
โอ้เขาไก่บ่ได้เลยสัญญาณ
โอ้ยเขาไก่มันมั่วเลยดิ กันอยู่กุดนี่มันอยู่เป็นจังซี่ล่ะ มันมีแร่เหล็กไหลอยู่นั่นน้ำปู
ฮะ
มันมีแร่เหล็กไหลอยู่ในกุดน่ะ
บ่
ก่อนสำกำปั้นนี่ล่ะเอามาแต่ภูเขากล้วย
ว้าย ผู้ไปมาเต
เอามาแต่ภูเขากล้วยฟังเล่า
โอ้มีของดีอยู่ตัวนี้
มันเลยบอกว่าอยากกันนั้นมันแหล่มันดูด
พี่น้องเนาะ ปูว่าจะได้ก่อบานนี่
ฮะ
มันสิมีอีหยังก่อ
อันนั้น
คิดว่า
คิดว่าเนี่ย คันตัวนี้คันมันขึ้นบน
ครับผม
ตัว03นี่คันมันขึ้นบนนี่ เอา8ใส่หลักร้อยหรือ7ใส่หลักร้อย
ขั้นขึ้นบนขั้น03ที่ว่า3หลุมนี่ ปูหยังก็ขึ้นนะสิ
ปลูกหยังก็ขึ้น เพื่อให้ FC ตีเบิ่ง
ตีเบิ้ง
มันสิคือกับผู้ตีบ่หนนะ
สิคือกันบ่เตี้ย
สิคือกันบ่
แต่ว่าในคิด ส่วนตัวของปูนี่ เอาเจ็ดมาใส่จังสิบ่
เพราะว่าฝันสองคืนติดก็มีเห็นแต่อันพระสามองค์นะ
อืม
พระนี่สิเป็น7หรือ8นี่เท่านี้เด้บ่ถึงเป็นเก้าที่พระ
เนาะน้ำเจ็ด
บ่แม่นพระพุทธรูป
น้ำเจ็ดนะปูเนาะ ส่วนมากนะผมก็ว่า
อย่าไปตีใส่เก้าที่พุทธอันพระนะ มีพระพุทธรูปแค่นั้น
อืม ที่ตีเป็นเก้าได้
ที่ตีใส่เก้าได้ พระเฮาธรรมดาเนี่ยอย่าไปตีใส่เก้า
อืม อืม อืม
พระทั้ง ธรรมดาที่เฮานี่บารมีบ่ถึงเก้าหรอก
ครับผม อืมเห็น
มีอย่างเบือนกับ8ฉะนั้น
เอามาใส่ ทางหน้านี่ติ ทางหน้า03นี่ติปู
มาใส่ทั้งหน้า03นี่เพราะว่าตัว68นี่มันซักลงไปพุ่นเลยคืองวดอัน41เมื่อกี้นี่เห็นบ่
อ่าครับ
เพราะว่า41เมื่อกี้มันอยู่นี่ ก็เลยซักลงไปใส่ล้าง
อืม ครับผม
มันก็เลยไปออกล่างเลย
อืม
อันนี้ย่านมันคือกัน บาดนี้คันตัวนี้ขึ้นบนปุ๊บนี่ มันก็จะเป็น68ลวด
อืม เอาพี่น้องเห็นบ่
เฮาต้องคิดเบื้องตัวนี้นะ เพราะว่าเพิ่นว่าจังซั่น
วิเคราะห์ อ่า
สามหลุมนี่ ปลูกหยังก็ขึ้น
อ่า
สามหลุมเก่านี่
ครับผม อืม
ซุมไม่ออกอยู่นี่ซุมเขาเจ้ากัน แต่ว่าเขาเจ้าอันเห็นนั่น ปูอันนั่นเขาเจ้าบ่เอาตัวอื่นเขาเจ้าเอาตัวแรกเลย
ตัวไหนปู
ก็นี่แหล้ว
ตัวนี้กระดาษเลย
อยู่กระดานเลย
ตัวที่ว่าเสนอคือว่าเขียนไปเลย
เขาเจ้าสีเอาซุมนี้เลยนะ
คือตัวฟันแรกๆก็คือเอามาจดไว้เนี่ยคือจะหมดว่าหันมาปูเนาะ
งวดคืองวดเมื่อกี้นี่งวดก้อนนั่นคือกันงวดก้อนนั้น507เขาเจ้าสิเอาตัวนั้นเลยนะ
อ่ะ โอ้ 507จะออก05เลย
งวดนั้น ออก05เลยเขาเจ้าสิเอาตัวนั้นเขาเจ้าสิบ่เอาหลายนะ
เออ โอ้คือ สิแม่นยำกว่า
คืองวดที่มันออกกันอิหยัง417นั่น
อ่า
ผู้เขียนไว้167เขาเจ้าสิตัดเล่นตัวนั้นเลยนะ
โอ้
เลขล่างมันออก61กันวะ
<laughs> อ่า
เลขบนมันออก17 นั่นล่ะเขาเจ้าสิเอาของซั่น
อ่า โอ
เขาเจ้าว่ากันปู่ฝันไป
้ อ่า
เรื่อยๆเรื่อยๆนี่ เขาเจ้าก็ฟังอยู่เขาเจ้าก็
มาจั
บ่เอา
บจุดบ่ได้
เขาเจ้าบ่เอา
อ่า เอา มันก็แล้วแต่สิ
นอกจากกัน มือเลขที่ออก โอ้มืองวดเมื่อกี้นี่
อืม เป็นไงปัว
ห้วย10บอกไทบ้านเขาเจ้าว่า คันสิเจ้าเอารถเด้อว่ะ
อืม
04กับ14อัดลางอย่างเดียวเลยื
อ ม
บ้านนี่ไทบ้านเขาเจ้าว่าโอ้ยมันซื้อบ่ได้14หั่น อยู่นี่เขาเจ้าบ่ขายเลยดิ
โอ้14ดังติปัว
เพราะว่าเลขปูเขาเจ้าบ่ขายเลยเจ้ามืออยู่นี่4
อืม
5เจ้ามือเขาเจ้า
<laughs> จะฟังคือกัน
เกยเขาเจ้าก็เบิกเอาคือกันเนาะ
เจ้าอยาก มีโชคคือกันเจ้
เอ้ยก็เจ้าก็อ้างเขาก็เจ้าบ่ขายให้แล้วผู้ก็เจ้า อัน ซื้อกวนหมู่หันได้อยู่ กันซื้อกลางๆนี่เขาเจ้าบ่ให้เลยแล้วแล้วเลย
เอาพี่น้องได้ฟังเอาเนาะขั้นแม่น ปูฝันเนาะที่ว่าไปงาน ร่วมงาน
ไปร่วมงาน
เป็นงานบุญอยู่ไสกับบ่รู้
อยู่วัดไสก็บ่รู้
ครับผม
มันเป็นวัดเก่าๆดอก ไปพระสามองค์
พระสามองค์ มาฝันย่ำล่าสุด
สองคืนใช่ไหม
สองคืนซ้อน
สองคืนซ้อนเลยวันโกนกับวันศีลเมื่อคืนนี้เลย มันเป็นพระ
ปูก็เลยตีสามนี่คือแน่นอนอยู่แล้ว
สามนี่แน่นอนอยู่แล้วสามนี่ ยังว่างวดนี้กันไผซื้อเลขบ่ติดสามนี่บ่ได้เงินดอกผู้ใดมัก เก้ามักแปดมักห้ามักหยังมักหกเอาสามไปใส่รถ ได้เลยเงิน
แต่ว่าปูวิเคราะห์นี่พระนี่ที่ว่าไปก็เอาขั้นมันเป็นไปได้
คันเป็นไปได้
คือส่วนตัวของปู
คือส่วนตัว
ก็คือเอาเจ็ดมาใส่
เจ็ดให้เอาเจ็ดก็ได้เอาแปดก็ได้นี่ล่ะมักส่วนตัวเด้อ
บ่เกินนี้
บ่เกินนี้
ที่เป็นพระเนาะ
ที่เป็นพระ
น้ำเจ็ดน้ำแปดจังซี่เนาะปู
เท่านั้น
แต่ว่า ตัวนี้นี่ยังอยู่คือเก่า
ยังอยู่คือเก่า ยังอยู่นี่ล่ะ
ครับผม พี่น้องเด้อ ฟังไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา เจ็ดมาใส่ก็ได้เจ็ดมาใส่หลักร้อย
เจ็ดมาใส่หลักร้อยเอาแปดมาใส่หลักร้อยก็แล้วแต่ผู้มักกันนะ
กับขั้นแปดเบิ่งเนาะมันสิมีสี่ที่ปูแปดก็มีอีนี่
แปดก็มี
แปดก็ซักมาสี่ก็ได้นี่
ได้
แม่นบ่
ได้ หกก็ได้
หรือ หกก็ได้
เนี่ยผู้มัก
แล้วแต่
แล้วแต่
ว่าปู ฝันสองคืนซ้อนล่าสุด ได้พี่น้องเด้อ เนาะเพิ่นก็ตีเพราะแปดมีอยู่แล้ว
แต่ว่า ฝัน ฝันย่ำใดนี่มันจะมีสามพร้อมนะมีพระพร้อมมันต้องมีสามกับแปดนี่มีแท้
ต้อง
กับเจ็ดนี่ อยู่ประมาณนี้
นี่สิว่าตัวเก่า ก็เพื่อไว้เนาะพี่น้องเนาะ
กับว่าเนี่ย กับเพื่อไว้กับว่าเนี่ย
ก็เพื่อไว้ตัวเก่าปูให้ยังก่อ
037
037นั่น
นี่แหละเอาเก็บมาใส่มันกับตัวเก่า
ก็อยู่ในเครื่อง
เพราะว่าหนึ่ง เพราะว่าปูซี่ผ้าขาวเพิ่นว่า
<laughs>
มันเป็นสามหลุมนี่ ปลูกหยังก็ขึ้น
ปลูกหยังก็ขึ้น
ฟังแต่ว่าปลูกเด้อปลูกหยังก็ขึ้นสามหลุมเก่านี่
ครับ สามหลุมเก่า
ปลูกหยังก็ขึ้น ต้องฟังดีๆน้ำดี
สามหลุมเก่าพร้อม
เพิ่นว่าสามหลุมเก่านี่ปลูกหยังก็ขึ้น
หลุมเก่า
ต้องฟังความเด้
มันจะเป็นตัวเก่า
นั่นเดียว
บังไว้จังซี่บ่ปู่
จักแล้วเพิ่นสิบังไว้เพราะว่างวดเมื่อกี้นี่เห็นบ่
อ่า
อันนั้นที่ไปขอนำเพิ่นอีกกัน
อ่า
เพิ่นให้เพิ่นว่าเอ้าให้ไปแล้วมาเอาหยังอีก
เออบัตรสุดท้ายเจ้
เออ
ให้ไปแล้วเจ้
เออให้ไปแล้วมาเอาหยังอีกเพิ่นก็ว่า
อืม อืม
ที่แท้เพิ่นให้ อันนั้น481มาแล้วกับ8อัน41มาแล้ว
เอออายุผู้หญิงที่ว่าอันเยอะ
โอ้ย 14
เออ14
เออ
ลูกพ่อเฒ่าลูกเขยหยังกันนะเจ้
14 ปีเออพ่อเฒ่าลูกเขยเห็น
อ่า อีกผู้หนึ่งห้องมาที่ว่า
37เพราะว่า
37
มันสิ
เออ ปู่ได้เอา037
03 037มันสิ
พี่น้อง
มางวดนี้บ่
<laughs>
<laughs> แต่ว่าก็พิจารณาเบิ่งล่ะว่า
เออ เออพิจารณาเบิ่งพิจารณาเบิ่ง
เออ